สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญแสตมป์หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเป็นเหรียญออกปีพ.ศ. 2501 จังหวัดสมุทรสาครมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะครับผมราคาเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผม
บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงหน้าท่านนะครับผมตรงพื้นมุมฝั่งขวาเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นคู่กันนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหน้าท่านนะครับผมตรงพื้นมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมจะมีขีดนะครับเส้นลวดนะครับคมขึ้นมา2เส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับจะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตที่2กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับบริเวณตรงแก้มเสือตรงมุมฝั่งขวานะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดสั้นๆนะหลายๆเส้นนะครับอยู่บริเวณตรงพื้นเหรียญคมชัดเลยนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมด้านล่างนะครับบริเวณตรงแก้มเสือเนี่ยจะมีขีดนะครับเป็นเส้นลวดสั้นๆนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะครับเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับจะเป็นเส้นลวดนะครับคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงลำคอท่านนะครับผมจะมีเส้นลวดแตกนะครับ2เส้นนะด้านบนเนี่ยจะเป็นเส้นลวดหนานะด้านล่างเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเล็กกว่าและคมนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณลำคอท่านนะครับผมก็จะมีเส้นลวดนะครับแตกมานะครับผม2เส้นนะครับคู่กันลักษณะแบบนี้นะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นกระหนกนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นกระหนกเลยนะครับผมบริเวณตรง2เส้นตรงนี้เขาจะคมเด่นขึ้นมาเลยนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงพื้นกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับคมขึ้นมาบนพื้นกระหนกอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ2เส้นนะครับคมชัดเลยนะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับเส้นด้านล่างเนี่ยเขาจะสั้นกว่านะครับผมเส้นด้านบนเห็นไหมครับเขาจะคมนะครับขึ้นมาทะลุมาอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงกระหนกนะตรงกลางเนี่ยเป็นเส้นลวดหนานะครับแตกออกมาเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมล่างนะครับผมตรงพื้นกระหนกเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะครับเห็นไหมครับจะเป็นเส้นหนานะครับผมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวด้านบนเนี่ยพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับในความเข้าใจของผมนะแล้วขอบลวดด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขอบลวดหนานะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะของพื้นเนี่ยนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะมุมล่างนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะนะครับของเส้นลวดจีวรเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นบริเวณตรงกลางนะพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมจะมีรอยเหนอะๆนะครับเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่านะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านนะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเม็ดผมเนี่ยก็จะเป็นเม็ดที่โดดเด่นคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมบริเวณนะด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงพื้นด้านบนนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับปูดขึ้นมานะครับเป็นปูดหนาๆลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นด้านบนนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยนะครับจะมีเส้นลวดนะครับหนาๆนะครับปูดขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะบริเวณนะครับอักขระนะครับมุมด้านบนตรงฝั่งซ้ายนะจะมีเส้นลวดนะครับแตกขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญอีกทีนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับอักขระนะครับผมตรงมุมด้านบนนะครับฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กบางขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมจะมีเม็ดนะครับเป็นปุ่มนะครับลอยขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณนะครับผมตรงพื้นนะมุมฝั่งซ้ายนะครับด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีจุดนะครับเป็นปุ่มลอยขึ้นมานะครับบนพื้นเหรียญอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมด้านข้างพื้นเนี่ยก็จะเป็นรอยเนินๆนะแต่บริเวณตรงนี้ปุ่มตรงนี้เขาจะโดดเด่นขึ้นมานะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตที่4กันผมจะดูนะบริเวณอักขระนะครับผมตรงกลางมุมล่างนะครับด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับอีกทีหนึ่งนะครับผมบริเวณในร่องน้ำนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับอักขระมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้ในร่องน้ำอักขระนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับจะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณด้านบนนะครับยันตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมคู่นะครับผมเป็นเส้นเฉียงนะครับอยู่ในร่องน้ำยันนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับยันนะครับมุมด้านบนนะครับตรงกลางนะบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นแตกคู่นะครับเฉียงนะครับยาวนะครับอยู่ในบริเวณร่องน้ำยันนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่5ในการพิจารณาของผมนะนี่ผมตะแคงให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะครับผมพื้นผิวเหรียญกันอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณนะด้านบนนะครับพื้นผิวเหรียญตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะพื้นเนี่ยในความเข้าใจของผมนะครับจะมีรอยเนินๆนะครับเยอะกว่าด้านหน้านะครับผมอาจจะเป็นผื่นๆลักษณะแบบนี้นะครับผมด้านหน้าเนี่ยผิวเขาค่อนข้างที่จะตึงกว่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมพื้นนะมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับจมลงไปลักษณะแบบนี้นะครับร่องน้ำเนี่ยก็จะเป็นร่องลึกลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะอย่างบริเวณนะครับตรงตัวหนังสือเห็นไหมครับก็จะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วในร่องน้ำเนี่ยก็จะมีรอยเหนอะๆเล็กน้อยนะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมพื้นนะมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะ อันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะอักขระนะครับผมตรงกลางนะครับผมลักษณะนะครับผมร่องยันเนี่ยก็จะเป็นร่องลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมยันนะครับตรงกลางนะครับผมเห็นไหมบริเวณนะครับยันเนี่ยก็จะเป็นร่องลึกลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับบริเวณด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันด้านข้างนะครับตัวตัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือมุมด้านบนนะครับฝั่งซ้ายนะลักษณะตัวตัดนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมมุมล่างนะครับมุมฝั่งซ้ายลักษณะนะครับเห็นไหมตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมฝั่งขวานะครับผมด้านบนนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตัวตัดนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะครับมุมตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมมุมล่างนะครับฝั่งขวานะลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมมุมนะครับด้านบนนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับด้านบนนะครับตัวตัดนะครับผมหน้าองค์พระเนี่ยจะอยู่ขวามือผมนะลักษณะตัวตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมด้านล่างนะครับด้านบนตัวตัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับมุมตัวตัดเนี่ยด้านบนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะหน้าองค์พระนะครับผมจะอยู่ซ้ายมือผมนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมลักษณะตัวตัดนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับด้านล่างนะครับผมตัวตัดนะครับบริเวณตรงตูดเหรียญนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ